เอาละสวัสดีครับผม กินง่ายอยู่ง่ายกับนายแทนวันนี้นะครับ ก็ <laughs> เหมือนเดิมไปแล้วครับชวนทำอาหาร วันนี้เมนูที่อยากจะกินนะครับเป็นเมนูน้ำพริก แต่เป็นน้ำพริกที่ผมเคยลองทำแล้วผมว่ามันอร่อยดี แล้วก็ เนื่องจากผมได้ดูรายการของ อ่า รายการของ กับข้าวแม่นะครับ ที่มี พี่เอกชัยศรีวิชัยนะครับแล้วก็โก๊ะตี๋ อันนี้ผมใส่กุ้งแห้งนะครับกุ้งแห้งแช่น้ำนะครับแช่น้ำร้อน แล้วก็คุณฮายอภพรนครสวรรค์แล้วก็ มันอยู่ในช่วงเขากิน ทำกับข้าวกินกันน่ะนะ แล้วก็มีเมนูหนึ่งน้ำพริกผมชอบมากเลย น้ำพริกหัวครก ก็คือน้ำพริกที่ใช้เม็ดมะม่วงหิมพานต์ในการตำมันนะครับ อ่าแล้วผมมองว่ามัน มันอร่อยดี ผมก็เลย ทำกินแล้วผมก็เลยทำออกสื่อบ้าง เป็นเมนูของทางภาคใต้นะครับ แต่ผมว่ามันภาคใต้มีอะไรดีๆเยอะนะ ผมก็เลยสนใจ แล้วก็พอทำกินปุ๊บก็โดนใจเลย อันนี้ที่ใส่ไปเป็นกุ้งแห้งแช่น้ำนะครับ โอเค พอทำกุ้งแห้งเสร็จเรียบร้อยก็ตามด้วย เอ่อ อันนี้คือเป็นเป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์อบกรอบนะครับ ผมใช้นี่คือผมใช้แบบ ซื้อจากเซเว่นนะนะ อบเกลืออะไรเงี้ยฮะ ผมว่า ไม่เป็นไรหรอก ไม่ทำให้เสียรสชาติมากหรอกครับ แต่มันหาง่าย <laughs> ไม่ต้องไปคั่วเองไม่ต้องไปอบเอง <laughs> เอาละครับ น้ำพริกหัวครกของผมก็คือน้ำพริกมะม่วงหิมพานต์นี่แหละครับ แต่ละภาคเนี่ยมีอาหารอร่อยๆของแต่ละภาคจริงๆนะ นายแทนเป็นคนที่ว่า ชอบฮะชอบกินอาหารทุกภาคเลย ยังนึกถึง ก้อยเนื้อที่เพื่อนเคยทำให้กินเลยเนี่ย เพื่อนอยู่ศรีสะเกษ <laughs> ไปเที่ยวบ้านเพื่อนที่ศรีสะเกษปุ๊บก็ เขาเลยทำก้อยเนื้อให้กินไปซื้อเนื้อมาจาก โรงเชือดอ่ะ แต่มันดิบนะแต่อร่อยดี ผมดูว่า กินเสร็จก็ต้องมีเหล้าขาวตามอ่ะ <laughs> หรือไม่ก็เบียร์ หรือไม่ก็เหล้า เมนูนะครับต้องตำ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ให้ค่อนข้างแหลกนะครับมันจะได้เพิ่มความมัน โอเคระดับนี้ผมโอเคแล้วตามด้วย พริกขี้หนูของผมก็คือพริกขี้หนูบวกกับพริกสดนะครับพริกจินดา จัดเต็ม เมนูนี้ครับ จะไม่ใส่กระเทียมนะ หัวเทียมอ่ะหัวเทียมอ่ะ จะใส่หัวหอมอยู่ หัวหอมเยอะหน่อย อืมเริ่มเหนียวแล้ว เดี๋ยวผมขอเวลาโขลกแป๊บนึงนะครับ เอาละครับทีนี้พอเราโขลกจน ทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะครับ ต้องยอมรับว่าผมไปเปลี่ยนครกด้วยแหละ <laughs> พอครกตัวนั้นมันค่อนข้างเบา สิ่งที่เติมต่อไปก็คือ หอมแดง นะครับ เมนูนี้จะไม่ใส่ หัวกระเทียมนะครับ แล้วก็ กะปินะครับกะปิเราย่างไว้เนี่ยครับ อันนี้กะปิที่ใช้ประมาณสองช้อนนะครับ ย่างไปย่างกับเตาฟืนแล้วไปนาบกระทะให้หอมเลยนะครับ อืมกลิ่น กะปิพอหอมแล้ว เมนูนี้จะใส่กะปิเยอะหน่อยนะครับ อืมกลิ่น หอมมากมายให้ตายเถอะ <laughs> เมนูน้ำพริกที่เป็นเมนูเอ่อเมนูเครื่องจิ้มที่ แต่ละภาคมีดีของเขาหมดอะนะผมก็ชอบเลยผมอยากกินผมชอบกินทุกภาคอะ อ่ะโขลกอีกหน่อยนะครับ แล้วพอดีวันนั้นได้ไปดูรายการนะครับ แม่ของ พี่เอกชัยศรีวิชัยอะครับ เขาทำให้ดู ผมก็เลยมีความรู้สึกว่าโอ้ดูอบอุ่นจังเลย กินอาหารพื้นบ้านที่เคยโตมา อ่าแล้วทีนี้ก็ย้ำๆแค่นี้แหละครับพอ ทีนี้ขึ้นอยู่กับการปรุงรสนะครับ ปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายเอ้ยน้ำตาลปี๊บนะครับ ทำผมมองดูแล้วทำคล้ายๆกับน้ำพริกกะปินะ แต่เพียงแต่ว่าใส่ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ลงไป แต่น้ำพริกกะปิก็จะใส่กระเทียมใช่ไหมฮะแต่ เมนูนี้เขาไม่ใส่กระเทียม สงสัยกลิ่นมันจะไปตัดกันนะ แต่ว่ากลิ่นของเม็ดมะม่วงหิมพานต์เนี่ย หอมมากจริงๆอื้อหือกลิ่น เหนียวหนึบอ่ะ อื้อหือเด็กแว้น เอาละทีนี้ก็ปรุงรสนะครับ ปรุงรสก็ปรุงรสด้วยน้ำมะนาวนะครับผมคั้นไว้แล้ว เพื่อความสะดวก เมนูเอ่ยเมนูนี้ผมจะไม่ใส่อูมามินะครับ เพราะผมมีความรู้สึกว่า เม็ดมะม่วงหิมพานต์เนี่ยให้ความมันแล้ว แต่ถ้าเกิดใครอยากใส่ก็ใส่ได้นะ ไม่ผิดนะฮะ ไม่แอนตี้นะครับ ไม่ไม่แอนตี้ผงชูรส ไม่แอนตี้อะไรเลย <laughs> ชอบ อ่าแล้วที่ชิม ชิมก่อนนะครับ เสร็จละ ความเผ็ด ความเปรี้ยว ความเค็มจากกะปิ ความหอม ขอมะนาวอีกซีกหนึ่ง ความเปรี้ยวยังไม่ถึง อืม แล้วก็ความเค็มขออีกนิดนึงนะครับ โอเค แจ่ม เป็นเมนูที่ กินได้ทั้งผักสดและผักต้มครับ อื้อหือกลิ่นหอมมาก กลิ่นมะนาว กลิ่นหอม กลิ่นพริก กลิ่น เม็ดมะม่วง กะปิที่เราเผา เอ้ย ที่เราย่าง เพอร์เฟกต์มาก กลิ่น อือหือ คุณเอ๋ย ลงตัว เพอร์เฟกต์ เหมือนทุกครั้งที่ได้ทำ น้ำพริกหัวครก นี่ฮะ กินกับผักสดหรือว่าผักต้ม แล้วก็ ไข่ต้มด้วยนะ นี่มีแตงเหลือจัดไปเต็ม สุขใจได้กินเมนูอาหารที่โดนใจ ไข่ต้มต้มไว้แล้วครับ แต่ยังไม่ได้ปลอกเปลือก งั้นวันนี้นี่แหละครับ น้ำพริกหัวครก หรือว่าผมพูดผมพูดถูกหรือเปล่าผมยังไม่มั่นใจนะ แต่เอาเป็นแบบชัวร์ๆก็คือน้ำพริก ที่ใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับ ทางพี่น้องภาคใต้ถ้าเห็นผมทำแล้ว มันมีความผิดพลาดยังไงช่วยคอมเมนต์แล้วก็ตักเตือนกันด้วยนะครับ แต่ผมเป็นคนหนึ่งครับที่ชอบอาหารใต้ ชอบหลายๆอย่างเลยทั้งน้ำพริกน้ำยาเอ่อ เอ่อพริกหยำ แล้วก็แกงต่างๆแกงคั่วกลิ้ง นะครับแกงไตปลาชอบหมดเลยฮะ รสชาติจัดจ้านดีครับ เอาเป็นว่า อื้อหือ ตายแล้ว มีกุ้งแห้งด้วยโอ้โหอร่อยนัว เมนูนี้ไม่ต้องใช้อูมามิครับ ไม่ต้องมีตัวช่วยเลย งั้นเอาเป็นว่า วันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับผม <laughs> แล้วก็ถ้าหากมีอะไรผิดพลาดก็ติเตียนตักเตือนคอมเมนต์กันนะครับ งั้นเอาเป็นว่าวันนี้นายแทนสวัสดีนะครับผมสวัสดีครับ